មកថ្ងៃនេះមករៀនรู้วิธี เอ่อจ่ายสตางค์ค่าភ្លើងผ่านทางแอปพลิเคชันคัน ธนาคารกสิกรนะ อันดับแรกយើងក៏ต้องมือบิลค่าភ្លើងយើងបាក់จ่ายประมาณอ่าร้อย มาโรยปรำดม ร้อยห้าบาทนะนะต่อต่อต่อយើងទៅចូលแอป แอปของ อ่ากสิกรนี่ ซี คิว คิว นี่ K บวกนี่ก็ตัว K ตัว K บวกนะครับ K plus อ่ากดโจต่อเลย กดโจต่อนะយើងទៅមកលើកមកយកเลือกธุรกรรมนี่ธุรกรรมវាតែโจต่อ ธุรกรรมว่าไอ้จะรหัสយើងប្រាំមួយតួដាក់រហ័សប្រាំមួយតួប៉ាប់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 เสร็จแล้วอ่าต่อต่อก็โจต่อ จ่ายบิลมาដាក់มือยอดจ่ายบิล เลือกอาบอลจ่ายบิลนี่แต่ลูกนี่ลูกสแกนลูกก็ปันบาร์โค้ดสแกนจ่ายบิล ต่อต่อติดกดเลือกอันนี้ไปเลือกต่อ โมดาวไหน โมนะโมมุกจ่ายบิล โอ้ยอันนี้เวียนมันแจ้งวะอ่าแจ้งต่อไปโมมุกจ่ายบิล เวียนมันตันเคินการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็แต่มันเคินเลื่อนโมนี่เลื่อนโมข้างในเลื่อนโมปั๊บอ่าเลื่อนมาให้ได้ปั๊บเลื่อนอ่าเลื่อนมาแล้ว โมเคินไป นี่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เกินให้เธอยังไงกดโจต่อเลย กดโจต่อสนะกี่ออยดะนี่แล้วบอกกี่ออยดะ อ่ากรอกหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านี่สิบสองตัวยิงก็ได้หมายเลขสิบสองตัวหมายเลขหน้าสิบสองตัวมือนี่หมายเลขเป็นหนองบิน เกิดหนองบินไฟฟ้ายิง นี่แตรเกินแต่นี่นี่วงกลมตัวออยนี่เบิดแตรมันจะบ้ากับมือแตรตีบมาบอลปีบอลอานากบาลเลขมือเคนียเนี่ยไหอ่ากดต่อเลขสิบสองตัว นี่พอกดต่อยิงก็กดดะต่อเลขสิบสองตัวออยไปครบสิบสองตัวพอครบสิบสองตัว พอครบสิบสองตัวก็จะนาพอครบสิบสองตัวยิงกดตกลง กดตกลงแตร เวก็ลางโม เรื่องยอดจำนวนเงินโมก็นี่จำนวนเงินตามนองบินยิงไปไหนหนึ่งร้อยห้าบาท อ่ามารวยปรำดมยิงกดต่อไป กดต่อไปเวก็ลางโม อ่าจากน้องเย็นของจ่ายตามปีบัญชีธนาคารกสิกรนั่นนี่กสิกรหมายเลขบัญชีมาลบจอยถึง ให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหมายเลขบัญชีนี่จำนวนเงินไปไหนเราว่าค่าธรรมเนียมกับบัคโคเตฟรีเอา ชมอเวชมอนายโอยนางโอยเราเลขที่บ้านถูกต้องไหมอ่า อ่าเรียบร้อยบัตรตรงให้ก็กดยืนยัน กดยืนยันต่อเลยยืนยันจ่ายสตางค์ยืนก็ให้นำบัญชีไหมนะมาโดยประดำรวมเยอะกดต่อเลย รับนี่นี่ก็เวก็เราหมอทำรายการสำเร็จเลย จ่ายบิลสำเร็จเลย รายการอ้อย เลื่อนมือติดเราบ่ ต่อของกรอนะจบเลยเรียบร้อย สตางค์ยิงกันแล้วปะเนี่ยหักเราเลย มันเราเป็นบูนี่เราเป็นใบเจียงเลยเรียบร้อยบาท อ่าการจ่ายค่าเพลิงผ่านไฟ ทางระบบแอปพลิเคชันของกสิกรปะเนี่ยบาทอ่าลองมือได้บัตรสวัสดี